จะเอามาระบายสีอะทำไมอะมันก็เหมือนสี
มึงก็เอาสีมาระบายสิไม่ใช่เอาอันนี้กูมาระบายมึงบ้าปะเนี่ย
มันก็เหมือนสีเหมือนกันนั่นแหละหลอดอะไรถ้าเป็นงกถ้าเป็นห่วงอู้
เหมือนสีตรงเออหูพังหมด โอ้
อะไรระบายโพนี่
เชี่ยอะไรกันวะน่ะ ไอ้ที่น้ำ แต่ละมือแต่ละเดย์ของแท้อีเจ๊ทำอะไรอ่ะ
ใช้ระบายสี
เอาอะไรระบายอุ้ย อีเจ อะไรของมึงเนี่ย
อะไร
เอ้ยเอามาเล่นได้ยังไง
ก็จะเอามาระบายสีอะทำไมอะมันก็เหมือนสี
มึงก็เอาสีมาระบายสิไม่ใช่เอาอันนี้กูมาระบายมึงบ้าปะเนี่ย
มันก็เหมือนสีเหมือนกันนั่นแหละหลอดอะไรถ้าเป็นงกถ้าเป็นห่วงอู้
เหมือนสีตรงเออหูพังหมด โอ้
อะไรระบายโพนี่
ของหลาน
เอาก็ของหลานของหลานสิก็จะระบายโพนี่อะ
สีไม้ก็มีมึงเอาอันนี้กูมาเล่นทำไมมึงบ้าปะเนี่ย
ทำไมทำเป็นงกทำเป็นห่วงเลยใช่ไหมฉันจะระบายไม่ได้ก็แค่ที่แต่งหน้าเนี่ยฮะมันผิดตรงไหนฮะมันก็ระบายได้เหมือนกันแหละมันใช้ได้เหมือนกัน
มึงเห็นมันเป็นอะไร
สีน้ำไงสีน้ำระบายสีดินสอไม้มันก็เหมือนกันนั่นแหละเอามานี่ โอ้ย
มันเหมือนกันยังไง
มันก็เหมือนกันเลยมันเป็นผงๆไงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมระบายมันก็สวยๆเห็นไหมมีเกล็ดด้วย อะไร
แป้งแต่งหน้ากู
มันคือพู่กัน มันตรงมาแต่งหน้า
โอ้โหอันเดียวอุ้ยมีอีกอันนึงอีก
แล้วจะงกทำไมแล้วมันก็เหมือนกันแหละ
แล้วมึงไม่เอาสีไม้อ่ะ
ถ้ามีมันก็ระบายแล้วไหมฮะ
มันมี
มันไม่มีมันอันนี้แหละมันดีสุดแล้ว
แล้ว มึงคิดได้ยังไงมึงเอาอันเนี้ยมาระบายสีมันเอาไว้แต่งหน้าแต่งตา
ก็ใช่ไงก็ฉันอยากจะระบายสีหล่อนทำเป็นงกทำเป็นห่วงทำไมนะฮะ ฮะถามจริง
มันใช่ไหม
มันมีเพชรมันสวยก็มันสวยดีดูดูมันมีสีทองด้วยนี่ นี่มันต้องวิ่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 ง
ดินสอเขียนคิ้วมึงเอามาทำอะไร
อะไร ก็มาเขียนคิ้วไงนี่ดูเขียนคิ้วอะไรมานี่ นี่เห็นไหมน่ารักไหม
คุยอีจริง
อ๋อ
บ้องสักทีบ้องสักที
เขียนคิ้วให้ม้าโพนี่อยู่นี่ไงน้องมีคิ้ว
อีจีมึงบ้ามันไม่ได้มันไม่ได้ มันไม่ได้ใครสั่งใครสอนให้มึงเอาอันนี้มาระบายสีใครสั่งใครสอนมึง ฮะมึงต้องโดนด่าเขาว่า <laughs> ไม่ต้องยิ้ม มึงยิ้มทำไม แล้วโอ้โหโอ้โห มึงจิ้มอะไรเบอร์นี้
ทำไมก็จิ้มไม่เห็นเป็นไรเลย นี่วิธีให้คิ้วสวยฮะ
อู้
นี่แต่งคิ้ว มันคืออะไรไอ้นี่คืออะไร
ดินสอเขียนคิ้ว
แต่นี่เขียนคิ้วไหมเนี่ยเขียนคิ้วไหม คิ้ว
นั่นไม่ใช่คิ้วค่ะ
มันคือคิ้วค่ะนี่น้องมีไอ้นี่ด้วยขนตางอนด้วย เอาสีอะไรดี สีส้ม สีที่บดปานผสมกับชมพู แล้วก็บีสสีทะเล มาทาปีกโอ้โคตรลุ้งเลย
กูเหนื่อยมากนะ
เหนื่อยถ่ายกล้องอะสิ
ไม่กูเหนื่อยกับมึงเนี่ยที่มึงเอาของเล่นกูมาเล่นเนี่ยเอ้ยพี่ของเล่น ที่มึงเอาอะไรของกูมาเล่นเนี่ย อีเจ๊มึงรู้ไหม กูกว่าจะ ตัดสินใจซื้อได้แต่ละอย่างอ่ะ กูใช้เวลานานมากแล้วดูมึงเอามา
และหล่อนก็รู้ไหม ว่าฉันกว่าจะตัดสินใจมาระบายอ่ะมันยากมากกว่าหล่อนที่จะซื้อมาอีก
ฮะ มึงยังไม่สำนึกอีกเหรอ
เอาปอกคอสีอะไรดี
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
มึงไปเลยมึงไปไกลๆกูเลยห้ามก่อนมึงจะลงกูกระทืบแล้วมึงเปิดไฟทำไม
โอ้ย ก็มันมองไม่เห็นยุ่งอะไรเรา ต้องหนัง
ติดขี้อ่ะ
ห่วง
อุ้ยทุกคน ดูผลงานมันอี ชีวิตกู
ลิปสติกอยู่ไหนมาระบายปากให้น้อง
แล้วกู อยากโดนส่งติงไหม รู้จักไหมส่งติงอ่ะ
เอามาระบายปาก
ไป โอ้ยทุกคนปวดหัวมากรอบนี้มันเล่นแรงมากใครสั่งใครสอนให้มันเอา ไประบายสี ใครสั่งใครสอนมันผู้กันบ้านมึงดีเป็นอย่างเงี้ยกูถามจริงสีบ้านมึงดีเป็นอย่างงี้สีน้ำเฮ้ย หงุดหงิด